อ่า Give me five เย่ส่งลูกค้าดีๆนะครับ
เด้
เออเออได้ได้
ส่งแมนแมนไปหน้าบ้านแล้วเอากลับมานะ
เออเออ
bye bye อ่ารถแรง bye bye กลับมาแล้วเหรอครับ
ทำไม่ได้
ไข่น้อยรออยู่ ไข่น้อยบอกขอไปเที่ยวกับแมนแมนได้ไหม
ได้ครับ
อ่าน้องเป็นไกด์พาเที่ยวรอบบ้านนะครับ ไปไหนมาเมื่อกี้
ชมวี
ชมวิว โอ้โห Give me five ก่อนก่อนจะไป เฮ้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวน้อยเขาวางก่อนไปชวนเหียน้อยเข้ามาด้วย
bye bye
จุนจุน
มองซ้ายมองขวาก่อนนะ
เบียแป๊บเดียวไม่ได้
ครับ
แต่มันมีบ็อกเซอร์สามแดงไอ้ บอกก็น้องนี่ต้องขับรถดีๆมันจะมอง เฮ้ยไก่
<laughs> อ้าว มาถึงแล้วเหรอครับ
ถึงบ้านน้องลินแล้ว
อ้าว ทุกคนนั่งบนโต๊ะครับ เดี๋ยวเชฟทำอาหารให้กินเอง
นี่
อ้าว เชฟปรินถึงบ้านแล้ว
ทอดปลาประมาณสักยี่สิบตัวได้มั้ง
ไปนั่งตรงนู้นให้ช้างกินด้วย นอกจากน้องเป็นไกด์แล้วน้องเป็นเชฟด้วยนะครับ
นอนก่อน
อ่านอนก่อนถึงบ้านน้องลินแล้วทุกคน อ่า วันนี้มาอยู่โฮมสเตย์ใช่ไหมลูก
นี่
อ่า
ดูวีก่อน
ดูวิวก่อน วิวลูกไม่ใช่วี วิว
อังจำกันนี้ใช่นี้
กลางวันเนี่ยมดมันไปไหนวะนี่ มันเดินไม่กี่ตัวแต่เมื่อคืนนะเมื่อเช้าโอ้โหเพียบเลย
ฉัน
มันหลับ
จำหาห้ามหัน
อันนี้ผักอะไร
หอม
เออ ผักกาดหอม
จะร้อน
ร้อนระวังมือนะ ควันขึ้นไหมอ่ะ
หลังร้อนควัน
อ๋อ น้องไปส่งอาหารด้วยเหรอครับ ใช่ไหม
คือส่วนทำออก
ส่งมาหารให้พี่หนู
อ่า เอาวางไว้ก่อนนะครับเชฟ เชฟไปส่งอาหารใช่ไหมครับ กิมมี่ไฟแม่ก่อน
ครับ
เย่
เย้บาย
บาย
ครับที่ไป
ขับรถดีๆนะครับลูก
ครับ ครับ
ถ้าเจอรถแรงๆก็แซงเลยนะ
เจอรถใครแล้ว
มองซ้ายมองขวาก่อนข้ามถนนนะครับ
โรงเรียนดาว
ถึงแล้วเหรอ
ไปแล้วลำบาก
ทำ
อย่าไปเลยนะ
โอเค
เอา
อืม
หารให้พี่มีการ
ให้พี่มีการ
ไปแล้วเดี๋ยวเพื่อเผื่อพี่กลับมา
พี่
มาค่ำมาอะไรอย่างนี้
มีการ
โอเค
กินหารด้วย
ส่วนหนึ่งนี้ส่วนหนึ่งไปแล้ว
ครับ
เสหาร
เดี๋ยว เด็ก
ตับหาร
แวะ
ไม่ว่า
บอกควินว่าอะไรนะ
ถ้า พี่
อ่า
ทำพี่ช้างจะมันให้พี่นอ ร้อนควันขึ้น
อืม
ต้องต้มใหม่ ร้อนควันขึ้นนะช้าง ช้างร้อนควัน ขึ้นนะช้าง ช้าง
เห็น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 หัวชาร์จแบต
นี่ ปบช้าง อุ้ม อุ้มนี้ ให้ นี่ ให้มี มีปกช้างทำหันให้พี่หนอ
อ๋อ ให้ช้างทำอาหารให้ควินเหรอ
เข้าบ้าน
ช้างก็ไปต้ม ช้างผัด ช้างผัด
นั่งกับพี่
อ่าช้างนั่งก่อน อ่า น้องปรินแจกอาหารเลย ให้เสือให้ควินให้ช้างด้วยนะ
เสือนั่งก่อน
อ่า
นั่งนะ เสือยืน
เสือยืนรอ เสือยืนรอ